คลิปนี้จะเป็นตอนแรกของ Final Cut Pro Series นะครับ จะแบ่งเป็นตอนๆ เริ่มตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลย เราสามารถเรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานไปจนใช้งานได้นะครับ จะแบ่งเป็นซีซั่นให้ตามระดับความยากนะ แต่ว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่า Final Cut Pro มันเป็นโปรแกรมมืออาชีพก็จริง แต่มันเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายมากๆ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แค่จบตอนแรกเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วนะเป็นแบบคร่าวๆตัด rough cut เงี้ยสบายๆเลย แล้วตอนนี้ตัว Final Cut Pro อ่ะมันไปรวมอยู่ในชุด Creator Studio ที่ Apple เพิ่งประกาศตัวไป มันจะมี Final Cut Pro มี Logic มี Pixelmator มีอะไรอีกตั้งหลายอย่างนะครับ ถ้าเราสมัครตรงนั้นปีนึงประมาณ 2,000 กว่าบาทเป็น subscribe 2,000 ต้นๆนะ เราสามารถใช้พวกนี้ได้หมดเลย ก็เลยเอามาแนะนำให้ แล้วตัว Final Cut Pro เนี่ยยังมีแอปพลิเคชันที่อยู่บน iPad ด้วย ถ้าตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะไปแนะนำบน iPad ให้อีกทีก็ได้นะครับอ่ะเริ่มต้นเลย ตัว Final Cut Pro เนี่ยนะครับ มันเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่มีความซับซ้อน ไม่มีความซับซ้อนไม่ต้องกลัวอะไรเลย ง่ายมาก เปิดมาหน้าตามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทางด้านซ้ายตรงนี้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ให้คิดว่ามันเป็นที่เก็บของของเรา มีอะไรถ่ายวิดีโอของเราอะไรมา ก็เอาไปใส่ไว้ในนี้แค่นั้นเอง เนี่ยส่วนเนี้ยคือส่วนที่เป็นที่เก็บของนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดมันตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Browser นะ นี่ไง ก็คลิกที่ตรงนี้ มุมบนขวาตรงนี้ ง่ายไหมส่วนตรงกลางตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้ก็คือ Viewer เราสามารถที่จะดูสิ่งต่างๆที่อยู่บนที่เก็บของของเรา footage ที่เราถ่ายมาก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เราวิวได้ หรือตัวที่เราตัดแล้วก็เอามาลากมันก็ขึ้นเหมือนกัน เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกับจอทีวีที่เราเอาไว้ดูงานของเรานั่นแหละนะส่วนข้างล่างตรงนี้เขาเรียกว่า Timeline Timeline เนี่ยเหมือนกับเรามีของอยู่ใช่ไหมมี footage อยู่ตึ๊ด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 เราจะเอามาตัดต่อร้อยเรียงยังไง เราก็ลากมาวางบนเนี้ยอย่างเช่นอันนี้อ่ะยกตัวอย่างเราลากมาวางปุ๊บมันก็จะมาอยู่บน Timeline มันก็จะมาเรียงต่อกันตรงนี้เห็นไหมง่ายไหมจะเอามาเกาะข้างบนก็ได้ มันก็เกาะข้างบนแบบนี้อันเนี้ยจะเป็นเหมือนโต๊ะทำงานเรา ก็คือเอาของมาเรียงเรียงเสร็จ ก็ได้เป็นเนื้องาน Final ออกมาแบบนั้นนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้เขาเรียกว่า Inspector Inspector เนี่ยเอาไว้ดู แล้วก็เอาไว้ปรับสองอย่างนะ เอาไว้ดูยังไง อย่างเช่นถ้าเราเลือกบนที่ยังไม่ได้เอามาลงบน Timeline เนี่ย มันก็จะเอาไว้ดูว่าเนี่ยมันเป็นยังไง มีสเปคยังไงอะไรยังไง ปรับได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เติมนู่นเติมนี่ แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่บน Timeline แล้วโอ้วันนี้เราทำได้เยอะเลยลองดูนะ มันคลิกที่อันแรกเนี้ย เราอยากจะให้มันขยายใหญ่ ปรับ x y เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา จะ crop ก็ได้ จะ distort ก็ได้ จะทำ stabilizer เป็นกันสั่น พวกนี้อะไรก็ได้หมดเลยนะครับ จะทำ opacity ก็ได้ นะ อันเนี้ยคือ inspector นอกจากนั้นแล้วมันก็ย่อยลงไป อย่างเช่น เราอยากจะปรับสีปรับแสงได้หมดเห็นไหม เข้าไปแบบปรับลึกๆก็ได้ มี color curve มีเป็น color view ก็มี จะเกรดจะอะไรเนี่ยเห็นไหม ได้หมดเลย ดีเนาะโอเค อันนี้คือ Inspector นะครับ ก็เอามาปรับสิ่งที่อยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกนะ อย่างเช่นเราอยากจะทำ transition ใช่ไหม เรากดตรงนี้ ก็จะมีพวก transition ขึ้นมา อย่างเช่น dissolve เอามาวางตรงนี้ พอเวลาเรา play ตืดนะ ง่ายนะ <laughs> ไม่ยากครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกเอฟเฟกต่างๆ ที่เราจะใช้งาน อย่างเช่นเราอยากจะเอา lookup table มาใส่ให้มันเราลองดูนะ เราลากมาวางนี้ปุ๊บสีเปลี่ยนแล้วเห็นนะ สีเปลี่ยนแล้ว แล้วมันก็ไปอยู่บน inspector ตรงนี้ เปิดปิดได้ ตึก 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 โอ้ง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงละง่ายมากนะอ่ะรู้จักหน้าตามาแล้วนะอยากขอปิดอันนี้ไว้ก่อน ทีนี้เรามาลองสร้าง Library แล้วก็ Project ของเราก่อนนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า Final Cut Pro เนี่ยมันจะมีที่เก็บของ เราสามารถสร้างที่เก็บของได้เรื่อยๆที่เก็บของก็เหมือนกับโกดังของเราละกันโกดังเก็บของไปถ่ายหนังมาเอาฟิล์มมาใส่อย่างเงี้ยนะ อันแรกเนี่ยจะเรียกว่า Library เป็นเหมือนห้องโกดังใหญ่ ๆ เลยใหญ่ๆเลย ห้องโกดัง อย่างอันเนี้ยพี่อ๋อก็จะมี Library อยู่ 2 อันก็คือ Final Cut Sample แล้วก็ไอ้2025 2how ซึ่งใน Library ต่างๆ เนี่ยมันจะแบ่งย่อยลงไปอีกชั้นหนึ่งเขาเรียกว่า Event Event เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเหตุการณ์จำลองอย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วกันนะ เราไปแต่ละเมือง เราก็สร้างเป็นอีเวนต์เอาไว้ แล้วก็เอาของที่เราถ่ายในแต่ละเมืองนั้นนะมาใส่ไว้ในแต่ละอีเวนต์แล้วก็ตัดต่ออะไรในอีเวนต์ก็ได้นะครับ หรือจะรวมกันอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ให้แยกเป็นอีเวนต์อีเวนต์มันก็จะทำงานง่าย ไม่ใช่แบบกองรวมกันใน library บางทีก็จะงงใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมอย่างอันเนี้ยพี่อ๋อมี library ที่ว่า 2025 2how อันนี้ก็จะเป็นงานที่ทำในปี 2025 นะครับ ก็แบ่งเป็นอีเวนต์ไปเนี่ยเป็นเรื่องก็ใน YouTube ที่พี่อ๋อทำขึ้น ขึ้นไปอ่ะมันก็แบ่งเนี้ยเรื่องแต่ละเรื่องก็จะเป็น1 Event นะ อันนี้เป็น Elgato อันนี้เป็นอย่างเช่น Toyota Prius นะจากนั้นเราก็เอาสิ่งต่างๆเนี่ยใส่ไว้ใน Event แล้วก็ มาสร้างเป็น Project การสร้างเป็น Project เนี่ยก็จะได้1 Timeline ตรงนี้นะครับเวลาที่เราสร้าง Event ขึ้นมามันจะมี Timeline มาให้เลยนะครับ1อัน ตรงนี้ก็คือ Timeline ปุ๊บเห็นไหมเนี่ยคือ Timeline เนี่ยขึ้นมาละ ง่ายมาก ใน Event ก็คือมี Project อยู่ในนั้นกับ Footage อยู่ในนั้นของต่างๆที่จะใช้ก็อยู่ในนั้น เอาล่ะมาลองสร้างกันดูนะครับมาลองสร้างกันดู Library เนี่ยเราสามารถที่จะ close มันได้นะไม่ใช่ close แบบนี้นะคือหมายถึงว่า close ไปเลยclose library เลย มันก็จะไม่ขึ้นอยู่บนนี้ละเห็นไหม มันจะไม่ขึ้นอยู่บนนี้หรือตรงนี้เอา close อีกอันหนึ่งก็ได้close library ปึ้ง หายไปเลยมาเริ่มต้นกันใหม่ สร้าง create library ก็กดตรงนี้หรือจะขึ้นไปกดตรงนี้ หรือจะไปเลือกตรงนี้ new library ก็ได้นะครับพี่หาขอกดตรงนี้แล้วกันมีตรงนี้ ปึ้ง เราก็เลือกแล้วเราก็ไปเลือกว่าเราจะเอาวางไว้ตรงไหน ซึ่งใน Final Cut เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่บน hard disk ของเราก็ได้อย่างของพี่หาเนี่ยพี่หาเอาวางไว้ อยู่ในตัว SanDisk External เราก็เอาไปวางในนั้นแล้วเราก็ ตัดผ่านตรงนั้นก็ได้ไม่ต้องกลัวเรื่องความรวดเร็วนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็นแบบงาน proxy อ่ะ อันนี้เป็น Final Cut Sample แล้วกันนะ ชื่อ Final Cut Sample Series นะครับกด Save ปุ๊บหน้าเห็นไหมมันก็จะสร้าง Event Auto ให้เรา1อันโดยใช้วันที่แล้วก็เดือน ปีที่เรากำลังทำงานอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร เราเปลี่ยนชื่อดีกว่าเนาะ เปลี่ยนชื่อปุ๊บเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเป็น S1 นะ Season 1 E1 Intro อย่างนี้เป็นตอนแรกนะ เสร็จแล้วในอีเวนต์ของเราตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เราก็ไป import media มา พี่หาวทำ import media ไว้ละว่าเราอยากจะตัดต่ออะไรนะครับอย่างเช่นอันนี้พี่หาวทำไว้ในดาวน์โหลดดาวน์โหลดเนี่ย มีเยอะแยะเลยนะครับถ่ายเก็บเอาไว้ ฟืดอันนี้ถ่ายจาก iPhone Air นะถ่ายจาก iPhone Air เราก็มีพวกนี้เต็มเลยเนาะ โอเคไม่เป็นไร import เข้ามา ปึ้งเรียบร้อยละ เราก็กด import ก็ได้เข้าไปเลยแต่ว่าอยากให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับมันจะมีตรงนี้ไฟล์ copy to library กับ leave file in place ถ้าเรา copy to library เนี่ย มันจะเอาไปรวมไว้ใน library เป็นก้อนเดียวก็คือไฟล์ library ไฟล์เดียวนี่แหละแต่ข้างในมันจะเหมือนกับมัดรวมเอาไว้เป็นคอนเทนเนอร์ แต่ถ้าเราเอาไฟล์เนี่ยไว้ที่อื่นก็ได้นะครับ library ก็แค่เชื่อมไปตัว library ก็จะเบา แต่ว่าไฟล์เราก็ต้องคอยบริหารจัดการว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรเอง ถ้าแนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่ๆ เอาใส่ไว้ใน Library นั่นแหละ แล้วเวลาจะไปทำงานที่เครื่องไหนนะ จับ Library ก้อนเดียวนี่แหละ ไปวางไว้ใน MacBook หรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะเรียกมันใช้งานขึ้นมาได้เลย แบบนั้นนะครับ ส่วนใหญ่พี่ก็จะใช้ให้มัน copy to library นั่นแหละจะได้ง่ายๆ ไม่ต้องวุ่นวาย อันนี้พอละ ตรงอื่นยังไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับมัน ได้ละ import select ปึ๊บ ตัว Final Cut เนี่ย มันก็จะ import เข้าไป จะสังเกตดูว่าเร็วมากเลยนะ แต่จริงๆ มันไม่ได้เร็วอย่างนี้หรอก เนี่ยมันกำลังทำงานอยู่ ถ้าเราคลิกดูอันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า background task นะครับ ก็จะเห็นว่า มีการ copy ไฟล์ มีการทำนู่นทำนี่ ใส่เข้าไป นะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นมันจะ transcode ตอนนี้มันเป็นการทำงานเบื้องหลังแล้ว เอาละ เสร็จแล้วเนาะ ไม่มีอะไรละ แต่อย่างที่บอกคือ เวลาที่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วเนี่ย นะ เราต้องสร้าง Project ขึ้นมา เราต้องสร้าง Project ขึ้นมา เราก็ create Project นี้ เพื่อที่จะมี Timeline เนาะ ก็เหมือนกันใช้ชื่อ S1 E1 ก็ได้นะครับ แบบนี้ อันนี้เราก็ตั้งค่าได้ว่าวิดีโอของเราเนี่ยจะตัดเป็นอะไรนะ ของพี่อ๋าเนี่ยถ่ายมาเป็น 4K แต่พี่อ๋าจะใช้ ขนาดแค่ Full HD เดี๋ยวจะได้ zoom in zoom out ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ format จะเป็น 60 frame per sec ตามที่ footage มาก็ได้นะ ตรงนั้นไม่มีอะไรแล้วพอละอ่ะพอโอเค ตึ้งขึ้นมา ได้ Timeline ขึ้นมาอันหนึ่ง เอ๊ะ แล้วไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง ขึ้นมาอยู่ข้างบนละ S1 E1 อยากจะเปลี่ยนก็ได้ อยากจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะ เนี่ยก็เปลี่ยนไป ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่า Timeline ของเราตอนนี้มันโล่งโจ้งเลยเนาะ ไม่มีอะไร เราก็เลื่อนลงมา เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวทำตัวอย่าง ตืดๆเอาคุณลุงคนนี้ยืนพูดดีกว่า มันจะได้มีเสียงด้วยนะครับ วิธีการเอาลงมาเนี่ยนะครับ จะลากลงมาเฉยๆเลยแบบนี้ก็ได้ ได้เลยนะครับ หรือจะใช้shortcut ก็เนี่ยอย่างเงี้ย edit นะ มันก็จะมีเยอะแยะเลย append to storyline นู่นนี่นั่น ตุ๊ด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  อย่างเช่น append มันก็จะต่อท้าย อันนี้พี่อ๋ขอลากลงมาเฉยๆก่อน อันนั้นเดี๋ยวไปพูดในเรื่อง Timeline แบบลึกๆอีกทีนึงมาลากลงมา ปุ๊บ ตรง Viewer ก็จะแสดงละคราวนี้แสดง พอเรากดงี้
เพิ่งทำห้องใหม่ครับเดี๋ยวจะ ชมห้องนะครับ ก็
เห็นไหม ง่ายไหม เราก็เอาอะไรมาตรงนี้มุมสำหรับอัดคลิปใช่ป่ะ เรามาต่อข้างบนก็ได้มาต่อข้างบน กด Q กด Q นะครับ หรือว่าลากมาวางบนนี้ก็ได้แต่พี่หาวขอกด Q ให้ดู Q ปุ๊บมาต่อข้างบนละ
คลิป
ตรงนี้ขอเลื่อนอย่างนี้มันจะได้ แวบ อย่างนี้นะ อ๋อได้ละ มีฉากมีอะไรไปเอาฉากมา ตึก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 ไอตอนที่เราถ่ายฉากอยู่ตรงไหนวะนี่มีฉาก เราจะเอามาทั้งหมดก็ได้นะครับหรือว่า เราจะเอาบางส่วนก็ได้แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวขอเอามาทั้งหมดก่อนนะเดี๋ยวไว้ดูลึกๆอีกทีหนึ่งมาละ ก็มา เลื่อนมา กึกกึกกึกมา
เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งตรงนี้เพราะว่ามันมีฉาก
ตึ๊บ นี่ไงง่ายไหม ง่ายๆง่ายๆอันนี้ก็ลากมาติด สังเกตไหมเวลาลากมันหนึบดีนะ ถ้าอยากจะขยายนะ เลื่อนตรงนี้ กด Command แล้วก็ บวกปึ๊กปึ๊กปึ๊กให้มันใหญ่ขึ้นนะครับให้มันใหญ่ขึ้นมันก็จะเป็น ใหญ่ขึ้นถ้าลบก็จะเป็นอย่างนี้ หรือเรากดตรงนี้ ปึ้งเพื่อที่จะให้มันเล็กมันใหญ่ได้จะได้ดูง่ายๆ
มันมีฉาก ว่า นั่งประจำเนี่ยก็คือมุมตรงนี้
เห็นไหม ง่ายกว่านี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยคืออย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะสังเกตเนี่ยมันตึ๊บตึ๊บเนี่ยเมื่อกี้บอกไปมันตึ๊บนะมันตึ๊บตึ๊บที่มันตึ๊บตึ๊บเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นแบบมัน snap นะครับตรงเนี้ยคือ snap เนี่ย snapping กด N นะถ้าเราปล่อยมันมันจะไม่ตึ๊บ มันจะ free form มันจะ free form แต่ถ้าเรากดอย่างนี้ มันจะตึ๊บ ตึ๊บไม่ว่าจะลากอะไรมันก็จะไปตึ๊บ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 อย่างเงี้ยเนี่ย พอลากมาอย่างนี้ก็จะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เสร็จแล้ว ใส่ transition ให้หน่อยนึง เลือกนี้ cross dissolve มาวางตรงนี้เวลาเริ่มต้นก็จะ
ดำห้องใหม่ครับ
smooth จืดหรือว่าตรงช่วงตอนเปลี่ยนฉาก แบบนี้ ปึ้งนี่ไม่เป็นไรนี่มันมีน้อยกด create transition ไปเวลาเลื่อนมามันก็จะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ง่ายไหม โอ้แต่นี่มันคือโปรแกรม แอปพลิเคชันสำหรับมืออาชีพนะ แต่มันง่ายแบบนี้แหละมันง่ายแบบนี้ และตอนเนี้ยจริงๆเราก็ถ้าไม่คิดอะไรมากไม่ต้องปรับสีปรับแสงอะไรมากอะ เราก็ต่อต่อต่อลบๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ export ขึ้น YouTube ได้เลย แล้วเวลา export ก็ง่ายไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย นี่ดูนะ นี่ export ตรงนี้กดตรงนี้นะ export มันมี default ให้เยอะแยะเลย เลือกได้ว่าจะเอาอะไร แล้วก็เพิ่มได้ด้วยนะ แต่นี้สมมติว่าพี่อ๋าอยากจะเอาเป็นแบบ social platform เนี้ย เรากดเนี้ย ปึ้ง มันก็จะ setting ได้ว่าเราจะอะไร แต่ว่าอันเนี้ย social platform มันก็จะมีเป็น default ให้ว่าเออเนี่ยอันเนี้ยเหมาะสมแล้วนะนู่นนี่นั่น แล้ว export ไปยังไงก็ชัด มีแต่คนถามว่าของพี่หาวทำไมมันคลิปมันชัดนู่น ผมไม่ได้ทำอะไรก็มันตั้งให้หรือเราอยากจะตั้งเองก็ export file default ก็มา setting แล้วก็มาเลือกเอาเองว่าอยากได้ format อะไร จะเอาวิดีโอ audio อะไรพวกนี้ เดี๋ยวไว้เราคอยดูอีกทีหนึ่ง ก็แค่นี้เอง เท่านี้เราก็จะได้งานออกมาแล้วนะครับ เอาละอันนี้เราก็ได้รู้จัก Final Cut Pro แล้วนะครับ ซึ่งแค่นี้เราก็เอาไปทำงานได้แล้ว เป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วแหละ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในตอนต่อๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวจบซีซั่นรับรองเก่งแน่นอน